สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเดินกันที่
ฮาราจูกุนะครับ
ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ ซึ่งฮาราจูกุไทยแลนด์เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนแถวสุวินทวงศ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาก็คือสามารถ search ดูใน Google ได้เลยนะครับ แล้ว Google ก็จะบอกว่าจะมายังไง ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของฮาราจูกุไทยแลนด์หลังโควิดนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรขายมีอะไรน่าเดินมั่งไป
ซึ่งโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนเกมนะครับ เป็น game zone นะครับซึ่งให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันตามอัธยาศัยนะครับ และที่นี่มีเกมแปลกๆใหม่ๆนะครับ ซึ่งเราไม่เคยเห็นนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันนะครับ และนี่ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือเป็นโซนของเด็กๆเล่นกันนะครับ แล้วก็มีที่ขายลานตุ๊กตาให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ด้านถัดมาหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นตู้คีบตุ๊กตานะครับ แล้วก็จะมีเกมหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันตามอัธยาศัยกันเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาหน่อยเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับโซนของฮาราจูกุนะครับบรรยากาศเนี่ยยกฮาราจูกุในประเทศญี่ปุ่นมากันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้เยี่ยมชมบรรยากาศอิ่มเอมนะครับ และนี่ก็คือช่วงกลางนะครับ ใน 2 ด้านเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอร้านรวงมากมายก่ายกองให้เพื่อนๆได้เลือกชิมเลือกช็อปเลือกชมกันตามอัธยาศัยนะครับ สำหรับโซนตรงกลางเนี่ยก็จะมีคลองเล็กๆนะครับ มีน้ำไหลนะครับ ให้ได้บรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือจะไม่มีปลาคาร์ฟให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ แล้วก็เดินเลยมาอีกหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเจอกับลานกว้างๆนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยดีมากแล้วเขาก็ เปิดไฟเนี่ยได้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ที่ต้องระวังกันก็คือเนี่ยจะมีคลองเล็กๆมากมายก่ายกองเลยนะครับ เพื่อนๆก็เดินกันก็ระวังตกคลองกันด้วยนะครับ และข้างในนี้ก็จะมีร้านรวงมากมายนะครับ มีทั้งร้านของกิน gift shop ของฝากมากมายก่ายกองให้เพื่อนๆได้ช้อปปิ้งกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าที่นี่จะไม่มีอะไรให้เพื่อนๆได้ช็อปชิมชมกันนะครับ ของกินเนี่ยเพียบเลยนะครับ และที่ผมไปชิมมาเนี่ยที่สำคัญก็คืออร่อยทุกร้านเลยนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ปัจจุบันเนี้ก็คือทำเหมือนลานโกคาร์ทให้เพื่อนๆได้ขับรถเล่นกันนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายทำเนี่ยก็จะประมาณ6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาได้เปิดไฟสวยงามมากเลยนะครับ ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ และถ้าเดินมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อนๆก็จะเจอกับศาลเจ้าแมวนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าขออะไรก็ได้สมปรารถนานะครับศาลเจ้าแมวนี้ เดินเลยรถไฟชินคันเซ็นมาอีกนิดนึงเพื่อนๆก็จะเจอกับศาลเจ้าแมวนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้าไปกราบสักการะได้เลยนะครับ หลังจากกราบสักการะศาลเจ้าแมวแล้วเนี่ยเราก็มาเดินหาของกินกันนะครับและที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือบิงซูนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบิงซูเนี่ยเป็นของประเทศเกาหลีหรือประเทศญี่ปุ่นกันแน่เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆได้เลือกชิมเลือกชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ